อืมพี่พี่น้อง คำใหญ่ๆเลย อืม สุดยอดพี่น้อง อืม หาคุยแจ่ว บักกอกพี่น้อง อืม สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวแหลมคือเก่าเนาะพี่น้อง เวลาเก่าเวลาเดิมเด้อพี่น้องเด้อมามาพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกันคือเก่ากินข้าวแลงเนาะ มื้อนี้ได้เมนู หมกอันนั้นพี่น้อง หมกไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย หมกไข่มดแดงใส่ใบผัก ผักบัวกับอ่า ผักอีตูนี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีแจ่วมะกอกพี่น้องตำแจ่วมะกอกกินกับเนาะ ผักเฮากับผักเหลือคือนี่หั่นนะพี่น้อง สลัดเนาะฮะแข้งแล้วก็ผักอ่ากาดหิน มามาพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกันเด้อลงมือเด้อบาดนี้ อืมจับเบะลง แจ่วมะกอกเนาะ เขาบ่ได้อุ่นพี่น้อง คักอยู่แจ่ว ใส่ไข่มดแดงมาห่อหนึ่งพี่น้อง ก็เลยว่าเห็นหมกนะจ๊ะ ถ้ามีปลาตบใส่คือสิคักอยู่ อืมพี่พี่น้อง คำใหญ่ๆเลย อืม สุดยอดพี่น้อง อืม หาคุยแจ่ว บักกอกพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย เห็นอย่างไรก็แซ่บเนาะไข่มดเนี่ย สุดยอดพี่น้อง อาหารชั้นสูง <laughs> หมกอาหารชั้นสูงเหมือนพี่น้อง มันฮ้อนเลยนะพี่น้อง บ่แหลมใส่ไข่ไก่หน่อยเดียวมันเลยบ่ติดกันปานใดพี่น้อง อืม อืมคือแจ่ว คักๆพี่น้อง คลิปก่อนพี่น้องเอ้ย คลิปกินอ่า ส่วนเอ่อออมหนองงัว ไม่รุดพี่น้องเอ้ยถ่ายบ่จบจ้ะบ่จบจ้ะ ได้แต่หกเจ็ดนาทีเนาะ เขาก็บ่ได้อุ่น ปั่นบ่จักติดมือปานใดพี่น้อง บ่จักติดกันหั้นนะ มาหาหน่อย แจ่วมะกอกนี่คักเลยพี่น้อง ตอนปลาแดกพี่น้อง อืม ปลากับปลาอันนั้นได้นี่พี่น้อง ปลาอีกทั้งเนาะ เขินอืม โอ้เรียบเสือพี่น้องวะ ปลาเสื่อมวะ ปลาเสื่อมหน่อย อืมหยุดการปลาแดกก่อนพี่น้อง อืม ใส่ข้ามเขาก่อน นี่พี่น้อง เจ้าอืมปลาแดกเฮาอุ้ย อืม อืม ว้าวครับ เขาคือว่าหนึ่งบางเที่ยงครับพี่น้อง ปั่นเบรก ติดกัน อืม คำใหญ่ๆเลย อืม อืม เย็นใจมากรอบก่อน เนาะ อืม อืม เนาะ อืม เขาก็ดีว่ากับแจ่วนี่ อืม อืมใบจูเขา โอ้พี่น้องเลยหายไปล้นเติบ โทรศัพท์อุณหภูมิขึ้น จักมันรับตอนใด <laughs> กินจนแดดอะไรพี่น้องเอ้ย แล้วมาเบิ่งคลิปขึ้นเอ้า หมดทะเลไล่พี่หน้าน้องสับ อ่ะ คัดของน้อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะ เนาะ เสียได้พี่เล่าน้องดงแบบนี้ด้วยนะพี่น้องเอ้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังไรพี่น้อง เฮากินข้าวแรงคือเก่าหั่นละในเมนู หมกไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย แล้วก็แจ่ว มะกอกมา อ่ะพี่น้องเอ้ยพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน จะได้กับฝากพี่ฝากน้องติดตามบ่าวแหลมเนี่ยเพราะว่าได้เป็นกำลังใจเนาะ เอา สบายดีพี่น้อง